ครับผมอุปกรณ์ในการ ปลูกกระเจียวของผมนะครับ ก็จะมีดินนะครับ อันนี้เป็นดินที่อยู่ใต้ต้นก้ามปูนะครับ ที่ มีใบก้ามปูแบบสะสมหมักหมมไว้นะครับ ผมก็ ไปกวาดๆมานะครับ เนี่ยมาดูกันว่าเป็นยังไง ก็หาวัสดุง่ายๆนะครับ ดอกกระเจียวเขาจะ เป็นพืชป่านะครับ เขาก็สามารถเกิดได้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือดิน นะครับ นี่ ดินใบก้ามปูนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ ผมจะเอามาผสมกับดินปลูกนะครับ ผมจะไม่ใช้อันนี้เพียวๆเลยนะ ก็ แร่ธาตุสารอาหารเยอะนะครับ เนี่ยผสมเลยนะครับ ดินก้ามปูก็จะมีความร่วนซุยแล้วก็ความโปร่งนะครับผม แต่จะไม่ค่อยอุ้มน้ำมากนะครับ ผมก็เลยเอาผสมกับดิน ที่มีคุณสมบัติอุ้มน้ำนะครับ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้ดีนะครับ โอเค อันนี้ต้นก้ามปูตามข้างทางนะครับ เยอะ แยะนะครับ ผมก็ไปกวาดมา ก็จะมีเศษใบเศษ ก้าน โอเคครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะปลูกใส่ ตัวนี้นะครับ ผมเป็นถุงปลูกสีขาว หรือว่าใครมีตะกร้านะครับ ผม เอามาปลูกจะดีมากเลย ตักดินใส่เลยครับ ดินตัวนี้ไม่ขายนะครับ ดินใบก้ามปูเพราะว่า น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าส่ง ก็จะค่าส่งจะแพงนะครับ สมมุติดินกระสอบละ50 บาท <laughs> ค่าส่งก็น่าจะแบบเกินครึ่งครับ โอเค เดี๋ยวตักดินใส่ให้เต็มเลยนะครับ ครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเอา ดอกกระเจียวนะครับ ที่ผมไปซื้อมานะครับ อันนี้ กล้าละ20 บาทนะครับ อันนี้เขาจะเพาะจากหัวนะครับ ดอกกระเจียวสามารถ เพาะได้2แบบนะครับ จากต้นนะครับ เวลาเขา งอกหรือว่าแตกหน่อออกมานะครับ เราสามารถเอามาแยกได้อีกนะครับ แล้วก็จากหัวนะครับ ผมเขาจะเป็นหัวนะครับผม โอเคเรามาดูกันหัวเป็นนี้ นี่ครับ นี่นะครับเขาก็จะตัดแยกออกมาได้หลายหัวนะครับ อันนี้ผมจะ เพาะไว้นะครับ ปีหน้านะครับ ถึงจะแยกปลูกนะครับผม ให้เขาแตกหน่อแตกหัวเยอะๆนะครับ โอเค ดินอันนี้ที่เอามาด้วยก็เทด้วยกันเลย ดินอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> มีแต่แกลบ ครับ ตักดินใส่ให้เต็ม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ดินเอาให้เต็มเลย ก็จะเอาหัวลงนะครับ อันนี้ผมจะปลูกสักประมาณ3หัว ให้เขาแตก เนี่ยครับ ก็ ถมลงไว้นะครับผม สัก2หัวพอ ปลูกหัวเดียวแหละ นะครับ ก็เอาหัวลงนะครับ ทำเป็นโพรงแล้วก็ถมไว้นะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ เสร็จแล้ว รอเขาแตก นะครับผม รดน้ำนะครับ ระวังอย่าให้ดินแฉะเกินนะครับ ช่วงฤดูฝนถ้ามีฝนตกผมก็จะรดน้ำ1ครั้งนะครับ ต่อวันนะครับผม ถ้า อากาศแห้งๆหน่อยนะครับ ก็จะ2ครั้งนะครับผมเช้าเย็น โอเคครับ ง่ายๆ มาดูกันว่าเขาจะแตกหน่อออกมายังไงนะครับ อัปเดตดอกกระเจียวนะครับผมที่ซื้อมา วันนั้นนะครับ ปลูกยังไม่หมดเลย <laughs> เนี่ย ยังเหลืออยู่ในถุงอีกนะครับ อันนี้คือที่ปลูกยังไม่หมด เพราะว่าดินปลูกผมหมดนะครับ อันนี้เป็นดอกกระเจียวกินนะครับ ผมสามารถกินได้นะครับ ไม่ใช่ดอกกระเจียวประดับเนาะ เนี่ยฮะ เนี่ยต้นแรกที่ผมเอาลงในคลิปนะครับ แต่ก่อนมันมีแค่หน่อเล็กๆนิดเดียวนิดเดียวแค่นี้นี่จำได้ไหมครับ ตอนนี้มันโตแล้วนะครับ เร็วมากนะครับ โตเร็วนะครับ ประมาณ3อาทิตย์นะครับผม อันนี้ ก็คือประมาณ3อาทิตย์ นะครับ เป็นกระเจียวนะครับ โตเร็วมากๆ แล้วก็เขาจะแทงหน่อออกมาเนี่ยครับ หลังจากที่ผมปลูกตรงนี้นะ นี่เขาก็ลามมาแทงหน่อออกตรงนี้เลยนะครับ เป็น พืชที่ปลูกได้ง่ายนะครับผม แล้วก็จะ1ปีจะสามารถเก็บดอกได้1ครั้งนะครับ เนี่ยที่แทงหน่อ เห็นไหม เริ่มแทงหน่อออกมาแล้วเขาก็จะ ขยายไปเรื่อยนะครับ หัวข้างล่างเขานะครับ เราสามารถแยกหัวแล้วก็ขยายต่อได้อีกนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่รอคอย <laughs> มีดอกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสามารถเก็บไปกินได้นะครับ อันนี้เป็นดอกกระเจียวอ่อนนะครับ ไปลวกกินกับป่นนะครับ ผมปล่อยไฟไว้อย่างนี้นะ พี่ไฟว่าอย่างนี้ เอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับป่นนะครับ <laughs> อันนี้ดอกกระเจียวนะครับ รสชาติก็ ยังไม่ชิมนะครับ เดี๋ยวต้องชิมดูก่อนนะครับ นี่ครับผมก็ กล้าใส่ถุงนะครับ อันนี้ผมแพลนว่าจะ ขยายนะครับ ไม่ใช่แบบปลูกในนี้เลยนะ จะขยายให้เยอะๆก่อน ถึงจะเอาไป ปลูกที่คันนานะครับผม หรือว่าเอาไปปลูกใน ป่าที่อยู่บ้านของผมนะครับ ที่อยู่นาผมนะครับ เนี่ย ก็จะอนุรักษ์ไว้ให้เป็นป่าดอกกระเจียวที่กินได้ไม่ต้องเดินหา นี่ครับ ดอกกระเจียวนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกว่าจะแตก กอเยอะขนาดไหน ครับผมก็มาอัปเดตล่าสุดนะครับ ดอกกระเจียวนะครับ ที่ผมได้ลงไว้นะครับ อันนี้ก็คือต้นแรกนะครับ จำได้ไหมครับ ที่เป็นหน่อๆเล็กๆนะครับ ที่ลงไว้นี่ โตเร็วมากๆนะครับ เป็นผักอีกชนิดหนึ่งเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ปลูกไปแล้วก็คือ กินตลอดชีวิตจะหาไม่เลยนะครับ <laughs> เอาจริงๆนะครับเนี่ยเขาก็จะแตกมาเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม นี่ อันนี้ก็แตกมาต้น2แล้ว ซึ่ง ตัว หัวของเขาเนี่ยครับ หรือว่าหน่อของเขาเนี่ย เขาจะขยายแตกมาเรื่อยๆนะครับ เราสามารถแบ่งจาก หัวตัวนี้จาก1เป็น2 2เป็น4ได้นะครับผม ก็แบ่งไปปลูก นะครับผมสำหรับท่านไหนนะที่ต้องการปลูกดอกกระเจียวนะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ ซึ่งกระเจียวตัวนี้นะครับ จะออกดอกให้ เราได้เก็บกินหรือว่าเก็บ ขายนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ตลอดฤดูฝนเลยถึงเดือนตุลานู่นนะครับผม เนี่ยเห็นไหมออกดอกแล้ว อันนี้ถือว่าบานนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องเก็บตอนที่ตุ่มๆนะครับ เล็กๆนะครับผม เนี่ยมีตัวอะไรมาด้วยเนี่ย ห้ำหรือเปล่าแมลงห้ำหรือเปล่า ครับผม อันนี้ผมก็เก็บกินไปหลายต้นแล้วครับเนี่ย อันนี้ก็กำลังแทงช่อนะครับ ก็จะออกดอกเหมือนกันนะครับผม นี่ โอ้ เนี่ยครับ เราสามารถซื้อน้อยๆแล้วก็มาขยายพันธุ์เองได้นะครับ ดอกกระเจียว เขามีแต่ทุ่งดอกกระเจียวของผมเป็นถุงดอกกระเจียวนะครับ <laughs> ปลูกดอกกระเจียวในถุงนะครับ อันนี้ก็เป็น กวางตุ้งสีม่วงนะครับ เอามาปลูกแซมๆไว้ เพราะว่าเป็นพืชระยะสั้นแล้วก็ปลูกได้นะครับผม ถ้าไม่มีที่จริงๆนะครับ เนี่ย โตเร็วมากๆนะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับ สนใจอยากปลูกดอกกระเจียวไว้กินกับป่นปลานะครับ ป่นปลาก็คือน้ำพริกปลานั่นแหละครับ แล้วก็เอาไปลวกกินนะครับ ก็หอมอร่อยดีนะครับ ชนิดนี้นะครับ จะไม่มีรสเผ็ดนะครับ ถ้าดอกกระเจียวป่าเนี่ยจะเป็นเผ็ดๆขื่นๆนิดหน่อยนะครับผม แต่อันเนี้ย จะเป็นกระเจียวหวานนะครับ ไม่มีรสชาติเผ็ดเนาะ นะครับเราซื้อมาผมซื้อมาแค่นี้นะครับแล้วก็ สามารถขยายพันธุ์ต่อได้แบบไม่รู้จบอะครับผม เหมือนพวกข่าพวกขิงอะครับครับ เห็นไหม เล็กๆก็ยังแตกออกมาเลยนะครับผมก็แยกออกมาเนี่ยเราสามารถแยกจากต้นใหญ่ออกมาเป็นต้นเล็กก็ไปปักชำอีกถุงนึงได้นะครับ ส่วนมากชาวบ้านที่อีสานนะครับเขาจะปลูกไว้บนคันนานะครับผมเพราะว่าดอกกระเจียวป่าทุกวันนี้ก็เริ่มหายาก ครับผมก็ต้องปลูกกินนะครับผม อย่างน้อยก็ อนุรักษ์ของเก่าๆไว้ กินนะครับแล้วก็ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับนี่คือดอกกระเจียวนะเด็กสมัยใหม่ แม้จะเป็นคนอีสานก็ตามนะครับจะไม่ค่อยรู้จักแล้วนะครับ ก็จะเป็นรุ่นผมนะครับ <laughs> แก่แล้วว่างั้นเถอะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับการปลูกดอกกระเจียวก็ไม่ยากนะครับผมปลูกง่ายๆแล้วก็ เก็บไว้ทานได้นานๆนะครับขยายพันธุ์ต่อสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพได้นะครับ ขายหน่อเนี่ยผม ต้นกล้าเนี่ยถุงละ10 บาทนะครับเอ้ย15 บาทเนี่ยต้นกล้าประมาณนี้ครับ15 บาทนะครับ คิดดูถ้าเราเพาะตอนนี้นะครับ ปีนี้นะครับปีหน้าเนี่ย ไม่ใช่แค่นี้นะครับต่อไป <laughs> เขาก็จะขยายไปเรื่อยนะครับแต่ไม่ออกดอกนะครับเขาจะออกดอกเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับต้องชำปักชำถุงเล็กกับ เยอะมากเลยครับผมก็คือมันคุ้มค่ามากๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับกับดอกกระเจียวนะครับผม ดูสวนใหม่ผม <laughs> มีพื้นปูนแล้วนะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ อันนี้ก็ พารีเสิร์ช <laughs> ผักในสวน ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ